ห่วงความรู้สึกลูก นางเอกรุ่นใหญ่ ฟาดแรง สื่อพาดหัว ลูกไม่รู้พ่อคือใคร นางเอกรุ่นใหญ่ต้อมรัชนีกรเดือดหนัก ออกมาอัดคลิป ฟาดสื่อสำนักหนึ่งหลังตนพาลูกสาวไปออกรายการ พูดคุยอัปเดตชีวิต แต่กลับถูกสื่อพาดหัวข่าวแรง ลูกถามพ่อเป็นใคร ส่งผลกระทบด้านจิตใจจนนอนไม่หลับ ต้อมได้โพสต์คลิปตัวเอง มีข้อความว่าแม่เพิ่งไปออกรายการมาแล้วก็มีคนส่งมาให้อ่าน เอาเป็นว่านอนไม่หลับมา2 วันแล้ว เข้าใจว่าพาดหัวข่าวเพื่อเรียกกระแส แต่ก็เขียนค่อนข้างรุนแรงสำหรับแม่ไปนิดนึง เขียนว่าต้อมรัชนีกรเคยทะเลาะหนัก ลูกถามพ่อเป็นใคร สอนห้ามเกลียดพ่อ คำว่าพ่อเป็นใครในที่นี้มันคือไม่ใช่นะคะ เข้าใจสมัยว่าแม่แต่งงานทั้งในและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าไม่รู้ว่าพ่อเป็นใครไม่ได้นะคะ ในรายการอาจเป็นตรรกะที่เราคุยกันเองแล้วด้วยวัย ก็เคยตามข่าวกันมาแล้ว ว่าเราหอบลูกกันมาตั้งแต่สมัย 10 ปี 20 ปีที่เคยเป็นข่าว โอเคทุกคนเข้าใจ แต่บางคนไม่เข้าใจ ขนาดออกข่าวไปก็ไม่ทราบว่าไปฟังรายการช่วงไหน ถึงได้เอามาตัดว่าลูกถามพ่อเป็นใคร แค่นี้ก็ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้ทุกคนมีมือถือออกไปแบบนั้น มันไม่ถูกต้อง ไม่เหมือนสมัยก่อนที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ นิตยสารที่แป๊บเดียวมันก็หายไป แต่นี่มันจะอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน เห็นแม่หน้าแบบนี้แม่ก็เลือกนะคะ ไม่ใช่ไม่เลือก อีกในหนึ่งต้องคิดว่า ถ้าลูกแม่โดนถามว่าไม่รู้หรอว่าพ่อเป็นใคร เขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ช่วยกันหน่อย แม่จะไม่สืบว่าใครเป็นคนทำ แต่ถ้าเกิดเห็นแล้วกรุณาลบโพสต์ หรือเปลี่ยนหัวข้อข่าวให้แม่นิดนึง เพราะคำพวกนี้ค่อนข้างแรงสำหรับแม่ หลายคนเห็นก็ไม่โอเคเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่ารุนแรงเกินไป แต่ก็ไม่ขอเอาเรื่อง ไม่อยากทะเลาะกับใคร เพียงแต่อยากให้ลบหรือว่าเปลี่ยนคำเท่านั้นค่ะ